บรรยากาศขนลุกมาอีกแล้ว
เอ้ยเขามีม่านแดง
Oh my god ม่านแดงน่ากลัวมากเราคิดว่าต้องเป็นสัตว์ใหญ่
มันจะต้องมีอะไรแบบแปลกประหลาดอยู่ข้างในแน่นอน
มาเลยฮะผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ทุกคนเตรียมใจมาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ ในรอบนี้คือบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test โจทย์ของรอบนี้เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ถึงความน่าหวาดกลัว
Oh my god
ความสยดสยอง
ฮะ
คละคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือด
อะไรคาวเลือด
โอ๊ยกลัวมากไม่ไหวแล้วกลัว
ขนลุกลูกมาดูบ้านผีสิง
ก็แบบมองกันซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ลุ้นอีกว่าแบบจะได้อะไร
ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
จะร้องไห้
และโจทย์ในวันนี้ของพวกคุณก็คือ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ๊ย
โอ้โหกระสือ
มีแต่ไส้กับหัว
ให้เรามาทำอะไรกับกระสือ
และโจทย์ของพวกคุณในวันนี้ก็คือ ไส้ผีกระสือ
เฮ้ย เกินไปเชฟไปหาจากไหนกระสืออะ จะมีกระสือตัวไหน volunteer มาบริจาคไส้ให้ทำอะไรเงี้ย
คือเราต้องไปเด็ดไส้เอากรรไกรไปตัดไส้ตรงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อย่างที่พวกคุณรู้ว่ากระสือมีแค่หัวกับไส้
ค่ะ
และแน่นอนว่าส่วนที่นำมาทำอาหารได้ก็คือไส้นั่นเอง
โอ้โห ไม่อยากได้ยินเลยอ่ะ
แน่นอนครับว่าไส้ที่คุณเห็นคือไส้วัว ทั้งมีกลิ่นคาวความเหนียวและทำความสะอาดได้ยากทั้งหมดที่ว่ามานั้นล้วนแล้วแต่ต้องใช้เวลากว่าจะทำออกมาได้สมบูรณ์แบบสิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องใช้ไส้ทำอาหารอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ครับ
โอ้โห วิธีจัดการมันโหดอะเรายังนึกเมนูที่เอาไส้วัวมาทำยังไม่ออกเลยอะ
ไส้วัวมันยากอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งไม่เคยทำแล้วเราก็ไม่รู้กระบวนการเลย
นึกไม่ออกเลยอะ
สำหรับปอซึ่งเป็นผู้ชนะในรอบที่แล้วปอจะได้รับสิทธิพิเศษนั่นก็คือปอจะได้เวลาในการทำอาหาร 60 นาทีค่ะ
ทำไมสิทธิพิเศษมีแค่นี้ มันน่าจะมีได้เล่นเกมได้แบบให้แบบเราได้แกล้งเพื่อนหรือว่าเล่นเกมบ้างอะ
แล้วเรามีไม่ถึง 60หันมองแกงส้มแบบอ้าวหรือว่าแบบ40
แล้วพวกเราอะ มาสเตอร์เชฟจะให้อะไรพิเศษอีกหรือเปล่า60 นาทีก็เท่ารอบที่แล้วนี่
แต่สำหรับคนอื่นๆ ก็คงต้องเสี่ยงดวงกันดูนะคะ
เสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงด้วย
ฮะ
แค่ล้างไส้ก็กี่นาทีแล้วกว่าจะคิดอะไรต่างๆเราจะเหลือเท่าไหร่
ถ้าแบบเราได้เวลาน้อยนี่ตายเลยเพราะว่าไส้ยังไงก็เหนียวแน่นอนชัวร์
Haley Konya, H group.